สวัสดีค่ะปูเป้นะคะจากช่อง Pupe Signature ค่ะ คลิปนี้ก็มาต่อจากไอ้ไข่วัดเจดีย์ที่ว่าดูยังไงว่าเป็นของแท้หรือของปลอมนะคะ เป็นคลิปต่อเนื่องนะคะที่จะเล่าให้ฟังว่าน้องเขาไปบูชาไอ้ไข่วัดเจดีย์มา จากเพจเพจหนึ่งแล้วได้ของแถมมาของแถมนั่นก็คือของที่อยู่ใน รูปปั้นไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นั่นเองนะคะ เอามาบูชาแล้วคืนที่สองเห็นผลเลยค่ะเห็นผลอะไรเหรอคะเห็นเด็กมานั่งอยู่นะคะตรงมุมบ้านค่ะ แล้วก็หน้าตาไม่ใช่ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะแต่เป็น สิ่งที่มาอยู่ด้วยก็คือเขาเรียกว่าวิญญาณเด็กแฝงมาค่ะอยู่ใน ในในรูปปั้นของไอ้ไข่วัดเจดีย์ที่ไปบูชามานั่นเองนะคะพวกนี้ถ้าเรากราบไหว้สักการะหรือว่าต้นตอที่เราไปบูชานั้นน่ะเขาได้ลงของเอาไว้อ่ะเราก็ บูชามาแบบว่าเออจะได้ของแถมกันทุกรายนะคะเพื่อนๆก็แล้วแต่ว่าของนั้นน่ะมันมีอิทธิพลทางด้านใดบางทีบูชาแล้วจนลง บูชาแล้ว บ้านคนในบ้านทะเลาะกันบูชาแล้วมีแต่เรื่องเดือดร้อนการงานแย่ลงอะไรทำนองนี้นะคะ ของปลอมที่อยู่ในเว็บพวก Shopee Lazada ทั้งหลายอะค่ะเขาก็จะบอกว่าของเขาว่ามาจากออกมาจากวัดมาจากวัดแท้เลยนะคะเพื่อนๆก็อย่าไปเชื่อนะคะ ถ้าเขาบอกว่าเป็นของปลอมจะมีใคร ซื้อจริงไหมคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นแล้วใช้สตินิดนึงนะคะ ของบูชาถ้าออกมาจากวัดเจดีย์เลยอ่ะเพื่อนๆก็ย่อมรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าราคา ไม่ใช่หลักร้อยแน่นอนยิ่งถ้าเป็นองค์ใหญ่นะคะ โอ้ยคงจะหลายพันถึงหนึ่งหมื่นเลยทีเดียวแต่นี่เห็นนะขายอยู่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าก็มีนะคะเจ็ดนิ้วเก้านิ้วอะค่ะขนาดเป็นองค์เล็กๆอะล็อกเก็ตอะยังหลายบาทเลยนะคะเพื่อนๆก็ลองคิดเอาค่ะ ปูเป้น่ะ อขอหยิบยก เพจเพจหนึ่งที่ปูเป้เองอ่ะก็เคยหลงเชื่อและก็คิดว่าเออศรัทธาไอ้ไข่ก็คงไม่เป็นไรไอ้ไข่คงจะมาอยู่ด้วยถ้าเราสวดมนต์เป็นประจำนะคะถ้าเราท่องคาถาของไอ้ไข่วัดเจดีย์ก็นะโมสามจบใช่ไหมคะแล้วก็อิติอิติกุมารไข่เจดีย์จากมหาเถโรลาภาลาภาพระวันตุเม อันเนี้ยเก้าจบทุกวันแต่ที่ไหนได้มันไม่ใช่นะคะสิ่งที่เขาลงมา ในของอ่ะถ้าเขาไม่ได้ลงอะไรมาเลยแกะบล็อกออกมาแล้วก็มาขายเราเราสวดมนต์บูชาต่อไป วิญญาณเด็กเห็นเข้าก็จะเข้ามาแฝงอยู่ในรูปปั้นนั่นเองค่ะ แต่ถ้าหากว่าเขาลงของมาอาจจะเป็นของดำอย่างเงี้ยสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆบางคนนะไม่รู้ ก็เอามาบูชาแล้วก็จะเกิดเหตุเพศภัยอย่างที่เคยกล่าวไว้ข้างต้นนั่นเองนะคะเพื่อนๆ อย่างไรก็ดีแล้วนะคะ ถ้าอยากได้ของแท้ที่วัดเจดีย์สิชน นครศรีธรรมราชก็ไปที่วัดเลย แต่ถ้าหากว่า อยากได้ไอ้ไข่ที่มาจากวัดอื่น ก็ไม่ได้หมายความว่าปลอมนะคะ แต่ว่าเป็นวัดวัดนั้นจัดสร้างมาเพื่อบุญกุศล นะคะ แล้วก็ไอ้ไข่อ่ะก็มาอยู่ ใน รูปปั้นนั้น เพราะว่ามีพิธีบวงสรวงปลุกเสกเรียบร้อยแล้วนะคะ ไอ้ไข่ก็จะมา แต่อย่างไรก็ตามแล้ว อย่างที่ปูเป้เคยกล่าวไปนะคะ ไอ้ไข่ก็เลือกคนนะคะ ถ้าหากว่าไอ้ไข่อยากมาอยู่กับใครแล้ว จะมาเองค่ะ จะบังคับไอ้ไข่ไม่ได้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ฝากกดติดตาม กดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ
และนี่ก็จะหยิบยกไอ้ไข่วัดเจดีย์นะคะ ที่บูชามาจากวัด Shopee วัดลาซาด้าทั้งหลายนะคะ หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้ บาง อออนไลน์ Lazada Shopee ก็จะแถม ไอ้ไข่มาพร้อมกับผ้ายัน พร้อมไก่ พร้อมธูปเสี่ยงทาย ขายเป็นชุดนะคะ ราคาไม่กี่ร้อยบาทเท่านั้นเอง นี่นะคะโฉมหน้าไอ้ไข่ปลอม ก็คือว่าไม่ได้ลงพุทธคุณ ไม่ได้ลงความศักดิ์สิทธิ์อะไรมาให้เลย ดีไม่ดีบูชาไปก็จะได้ของแถมกลับมาด้วยนะคะ จำไว้เลยนะคะ